สวัสดีครับวันนี้เจอกับช่องของดีแชนแนลอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่กลุ่มของสาวน้อยประแป้งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะนำเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับช้างเอราวัณนะครับแล้วก็สาวน้อยประแป้งพันธุ์ดั้งเดิม นะครับเรามาดูสาวน้อยประแป้ง พันธุ์ดั้งเดิมนะครับที่เราเจอกันบ่อยๆ เราเลยเรียกใครลักษณะอย่างนี้หมดว่าเป็นสาวน้อยประแป้งอันนี้คือสาวน้อยประแป้งยุคแรกจริงๆเลยนะครับยุคแรกๆตัวนี้เลย ลักษณะนี้ครับ ใบพื้นเขียวมีจุดประสีขาวนะครับแล้วก็ก้านใบสีเขียวครับมีสีเขียวตัวนี้คือยุคแรกๆนะครับที่เกิดมานะครับหลังจากนั้นเขาก็มีการกลายพันธุ์มีการผสมออกมารุ่นใหม่ๆ เยอะแยะแล้วแต่ชื่อนะครับ ตัวนี้มาดูกันใกล้เคียงกับสาวน้อยประแป้งมาก นะครับตัวนี้ก็คือ ช้างเอราวัณช้างเอราวัณเห็นไหมครับ พื้นเขียวพื้นใบสีเขียวนะครับ มีลายประสีขาว อยู่เต็มทั้งใบ ความแตกต่างนะครับของเขาคือก้านใบ สีขาวครับลำต้นก็สีขาว นะครับเห็นไหมครับ ช้างเอราวัณ นะครับก้านใบลำต้นจะออกสีขาว ส่วนใบมีความใกล้เคียงกันมากครับมีความใกล้เคียงกัน นะครับให้ดูชัดๆครับถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับลองแยกดูนะครับสองสายพันธุ์นี้จะไม่เหมือนกัน นะครับให้ดูที่ก้านใบครับก้านใบเขียวกับก้านใบขาว ครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ